คือกัน
เดี๋ยวให้อ้ายเว้าประสบการณ์มาก่อน อ้ายเห็นว่าอ้ายซื้อมาจากออนไลน์นี่ ซื้อมาเอ่องวดก่อน
แม่น
มันแปลงเพศยังไงอ้าย
คือ มันบ่ตรงปกคือความแตกต่างนี่เฮาเบิ่งง่ายๆดอกประเภทเฮาเบิ่งใบเลยเบิ่งใบใส่กันเลยพี่น้อง เบิ่งใบใส่กันเลยก็ได้เอา อีกมาก ประเภทใบนี่ข่าข่าแดงพันธุ์เกษตรนี่มันจะเป็นใบหน่อยเลี้ยวเลี้ยว
อันนี้คือเกษตรแดงไง
อ่านี่คือเกษตรแดงใหญ่
หัวมันจะเป็นยังไงครับ
อ่า
แต่ถามว่า รสชาติเรายังไม่รู้ ผมขออนุญาตกัดกินเลยเนาะ
เอาเลย
นะครับผม
ลองเลย
ขอเป็นขาบ้านเขาก่อนนะ
อ่า
คืออาจจะพิสูจน์ไปเลยนะว่า เป็นอย่างข่าบ้านโบราณโบราณเนาะมันคือบ่มีราคามันคือแตกต่างกันนะสิ
เออคือจังแตกต่างกัน
เกษตรแดงใหญ่
เออเกษตรแดงใหญ่
ขากินสิได้ทำนะ
เป็นไงรสชาติ
ไม่ฝาด
ไม่
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพื่อนเกษตรยุคใหม่ครับมื้อนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ บ้านหนองบัวหาวตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดมื้อนี้พาพี่น้องมามาศึกษาข่านะครับ เกษตรแดงใหญ่ นะครับที่ว่าเป็นที่นิยมนะในท้องตลาดอยู่ทุกวันนี้นะครับผมเดี๋ยวจากในเราไปทำความรู้จักกับอ้ายสุดใจ สวัสดีอ้ายครับ
สวัสดีครับผม
ครับแนะนำตัวในอ้ายครับ
ผมกะเกษตรสุดใจศรีรัตน์เล่าบ้านอยู่หนองบัวหาวตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับผม
ครับผม เดี๋ยวสอบถามอ้ายก่อนว่าเกษตรแดงใหญ่เนี่ยเป็นอย่างคือเป็นที่นิยมของแต่ ในช่วงนี้อ้าย
ข่าแดงใหญ่นี่ข่าแดงใหญ่พันธุ์เกษตรนี่กะ คนนิยมย้อนหยังคือ มันหัวใหญ่ลำต้นใหญ่ นี่แหละครับผม
ครับผม มันมีความแตกต่างจาก ข่าบ้านเฮาจังไดครับอ้าย
ความแตกต่างก็คือลำต้นมันใหญ่หัวใหญ่
ครับผม
ความแตกต่างจากข่าข่าแดงบ้านเฮานี่
ครับผม
ข่าว่าข่าแดงบ้านเฮานี่มันสิหัวก็ใหญ่อยู่ดอกกันมันสมบูรณ์แต่ว่ามันก็สิบ่ใหญ่เท่า พันธุ์เกษตรแดงใหญ่เฮา
เขาเอาไปเฮ็ดหยังอ้าย ไปกินแบบใด
ก็ ส่วนมากมันก็ทำเมนูได้หลายอันหลายอย่างแหละครับผมบ่ว่าที่เป็นใส่ต้มใส่อ่อมใส่แกงหรือว่าเอาไปต้มกินกับแจ่วกับป่นได้หมดครับผม
ครับผม สู้ข่าเหลืองเลยวะ
ข่าเหลืองนี่ก็บ่ทันแน่ใจปานใดเพราะว่าห้องเกษตรสุดใจนี่บ่ทันมี
ครับผม
ข่าเหลือง
อืมเอ่อข่าเกษตรแดงไง
ครับผม
ครับผมเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่
ความต้องการของตลาดคือกัน
อืม
บ่ว่าสิเป็นข่าแดงพันธุ์เกษตรหรือว่าข่าแดงบ้านเฮานี่ก็ความต้องการก็มีคือกัน
ครับผม
ดีคือกัน
เดี๋ยวให้อ้ายเว้าประสบการณ์มาก่อน อ้ายเห็นว่าอ้ายซื้อมาจากออนไลน์นี่ ซื้อมาเอ่องวดก่อน
แมน
มันแปลงเพศยังไงอ้าย
ซื้อ มันบ่ตรงปก
บ่
แมนครับผม
บอกพี่น้องเขาเนี่ยมันบัวตรงวงยังไงครับ
ก็คือว่าซื้อเฮาซื้อค่ามาที่แรกนั่นเกษตรสุขใจได้สั่งมาครับประมาณห้าโลสั่งมากิโลละร้อยเป็นห้าร้อยเงินคือสั่งเป็นเป็นพันธุ์แดงเกษตรนี่ละ แต่ว่าเอามาแล้วมาปลูกแล้วมันก็เป็นข่าแดงเฮาบ้านบ้านเฮาธรรมดา
มันกลายพันธุ์หรือว่าไง
มันก็บ่แม่นกลายพันธุ์ดอกแต่ว่าเขาเจ้าก็สิอาจสิส่งมาให้เฮาบ่ตรงปก
อืมมันแตกต่างกันยังไงอ้ายเดี๋ยว
เว้าง่ายๆก็คือก็คือความแตกต่างนี่เฮาเบิ่งง่ายๆดอกประเภทเฮาเบิ่งใบเลยเบิ่งใบใส่กันเลยพี่น้อง เบิ่งใบใส่กันเลยก็ได้เอา มา ประเภทใบนี่ข่าข่าแดงพันธุ์เกษตรนี่มันจะเป็นใบหน่อยเลี้ยวเลี้ยว
ใบยาวกว่า
แล้วก็ยาวยาว แล้วก็พันธุ์แดง บ้านเฮานี่มันก็มันก็ความแตกต่างมันก็คือใหญ่ มันสิใหญ่แล้วก็มันสิบ่เลี้ยวคือพันธุ์แดงเกษตร ที่แรกเกษตรสุขใจนี่ก็บ่ฮู้ดอกเพราะว่าเอามาปลูกเบิ่งแล้ว มาใส่กันเบิ่งแล้วผู้เขาเจ้ารู้ตะกี้เกษตรสุขใจบ่รู้เขาเจ้ามาถามก็บอกว่า อันนี้เป็นพันธุ์แดงเกษตรแต่ว่าเขาเจ้าว่ามันบ่แม่น บัดนี้เขาเจ้าก็เลยว่าพันธุ์มันพันธุ์เกษตรนี่คือมันจะใบเลี้ยวแหลมยาว อืม อืม
อืม
ก็เลยอยากมาแค่ประสบการณ์ให้พี่น้องให้รู้จักว่าผู้ใดสิซื้อก็คือให้ ต้องให้เบิ่งดีๆ
อันนี้เกษตรแดงไง
ซะก่อน แมนครับผม
อันนี้คือ
คือแดงบ้าน
แดงบ้านเฮา
แมน
ครับผมอันนี้คือความแตกต่างของใบ
แมน
ถ้าเฮาปลูกลงแล้วเอ่อลงแล้วแต่ว่าเขาจะสังเกตอย่างไรว่าเขาสั่งผิดสั่งถูกเนาะ
นี่แหละ
ครับผมให้ให้เบิ้งจังซี่
แมน
จะได้รู้เลยเนาะ
จะได้รู้เลย
ครับผมแต่ต่อไป หัวเพิ่นจะเป็นไหนเนาะ
หัวใหญ่ครับผมหัวสีใหญ่
หัวใหญ่ขุดเบิ้งครับ
ครับ
มามาขุดเบิ้งครับ อันนี้คือเขาจะขุดเอ่อ
เฮาจะขุดเบิ่งว่าหัวเออ
เกษตรแดงไงก่อน
เอา ต้นไหนมันดีป่ะเอาตัวนี้เอาตัวนี้นะ
อ่า เอาตัวนี้เนาะ
เอาตัวนี้
อ่าครับ อันนี้คือเกษตรแดงไง
อ่านี่คือเกษตรแดงใหญ่
หัวมันจะเป็นยังไงครับ
อืม อ่า
ก่อมันจะใหญ่แล้วก็หัวจะใหญ่มันว่าไอ้
แมนแมนหัวใหญ่ แดงใหญ่ครับผม
อืม
อืมนี่คือพันธุ์ เกษตรแดงใหญ่
อืม
ครับผม
คล้ายๆกับอ่า
มันเป็นกินยังรสชาติแบบใด
คือกับ
หอมปะ
อ่าเกษตรบ้านเท่าแหละ
อ่า
แต่หัวเป็นยังไง
หัวมันจะใหญ่
ครับผม
ลำต้นจะใหญ่
กินไม่ฉุนเท่ากับ
เออ
ข่าเหลือง
ครับผม
อันนี้ใช้สำหรับการที่ว่าเอาไปต้มจิ้มน้ำพริก
เอาแมนเอาไปต้มกินกับน้ำพริก
นี่ครับ อันนี้ก็สามารถต้มจิ้มได้ครับข่าไอ้แกนี่ก็สามารถต้มจิ้มได้เนาะ
แมน
นี่ครับคือเกษตรแดงใหญ่ สำหรับเอาไป ต้ม
ต้ม
จิ้มกับน้ำพริก
แมน
เนาะแต่ว่าสำหรับเอาไป สำหรับเอาไป ใส่พริกใส่แกงเนี่ย เขาจะสู้ข่าเหลืองบ่ได้
แม่นเนาะ
ครับผมนี่นะคือเกษตรแดงใหญ่นะครับให้คืออยากให้ทุกคนรู้ว่าเกษตรแดงใหญ่เอาไปปลูกแล้วก็คือว่าสรรพคุณ เขาเราเอาไปทำอะไรบ้างเนาะ
ครับผม
คุณสมบัติ คือ ถ้าไปใส่พริกใส่แกงคือไม่นิยมอยู่แล้วเพราะกลิ่นเขาไม่ค่อย
อืม
กลิ่นเขาไม่ค่อย ไม่ค่อยฉุน
ไม่ค่อยฉุน
คือกลิ่นเขาจะบางๆแต่ว่าได้กลิ่นของข่าอยู่กลิ่นเขาจะบางๆแตกต่างจากข่าเหลืองข่าเหลืองเขาจะฉุนมากสามารถดับกลิ่นคาวได้
อืม ครับ อืม
แน่นอนที่สุด สามารถเอาไปแปรรูปได้ได้เยอะสำหรับข่าเหลืองเนาะนี่คือข่าเกษตรแดงใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วไปเดี๋ยวจะไปดู
เกษตร
ข่า
เกษตร แดงบ้าน
กข่าบ้านวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวอันนี้ฝังไปก่อนนะครับโอเคเนาะ
เออ
อ่า
เอาว่า
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ไม่ต้องฟังกันนะเออเออเอาเมื่อบ้านเอาเมื่อบ้านเลยครับผม
เอาเดี๋ยวเอาเมื่อบ้านเดี๋ยวเอาเมื่อบ้านครับ โอเคเนาะ ครับผมเดี๋ยวเขาไปเบิ้งทางนี้ครับ
อ่า
อันนี้คือ อ่า ข่าบ้าน
ขาบ้านเอามาพี่เอาพี่มาก่อพี่
อ่ามาขอพี่เนาะ
อ่า เออมาพี่อืม เอามาเบิ่งใกล้กันมึงแตกต่างความแตกต่างมันสิ
อ่าจังใดเนาะ
อืมยังไง
ลำต้นก็จะแตกต่างกันด้วยเนาะ
แม้นลำต้นแตกต่างกัน
ใบก็แตกต่างลำต้นแตกต่างกันนะครับ
อืม อืม
โอเคครับวันนี้
นี่ข่าแดงบ้านอืม
อืมข่าแดงบ้านนะครับ
อ่า
คือกันนะครับ
คือกัน แต่ว่ากินหอมหรือว่ากินมันนี่
เดี๋ยว
คือกันบ่แค่นั้นล่ะ
คือกันครับ
คือกัน
คือกันเลย
เออ
คือกันเดะ
คือกันเบ๊ะ
ไม่แตกต่างกันแตกต่างอยู่ที่ว่า
ไม่แตกต่างกันเลย
ใหญ่กับเล็กแค่นั้น
แมน
และกับใบครับ
อ่า
นี่คือความแตกต่าง
ระหว่างข่าใหญ่
ระหว่างข่าใหญ่
พันธุ์เกษตร
พันธุ์เกษตรกับข่าอีสานบ้านเฮา
มา
ข่าดังเดิมเนาะง่ายๆเนาะ
เออข่าแดง
แต่ถามว่า รสชาติเรายังไม่รู้ ผมขออนุญาตกัดกินเลยเนาะ
เอาเลย
อ่าครับผม
ลองเลย
ขอเป็นข่าบ้านเขาก่อนนะ
อ่า
คืออาจจะพิสูจน์ไปเลยนะว่า เป็นอย่างข่าบ้านโบราณโบราณเนาะมันคือบ่มีราคามันคือแตกต่างกันนะสิ
เออคือจังแตกต่างกัน อันนี้แดงบ้าน
อันนี้แดงบ้าน รสชาติก็ ฝาดฝาด
เผ็ดเผ็ด
ฝาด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 เผ็ดเผ็ดเผ็ด โอเคครับ
เอา เอาลองข่าแดงเกษตร
คือเอาไปต้มแล้วก็คือมันรสชาติมันแซ่บไปแล้ว
แมน
เกษตรแดงใหญ่
เออเกษตรแดงใหญ่
หากินสิได้ทำนะ
เป็นไงรสชาติ
ไม่ฝาด
ไม่ฝาด
ไม่บาดคอ
โอ้
นี่คือความแตกต่าง
ความแตกต่าง
ผมก็เพิ่งรู้เพราะว่าผมเพิ่งชิมเหมือนกัน
อืม
ไม่ฝาดไม่บาดคอ อันนี้คือจะสังเกตตอนที่ผมกินเนาะมันจะแบบคันคอแล้วทำให้ไอเสียงไอเนาะเดี๋ยวให้กัดดูเกษตรแดงใหญ่ว่า
อืม
ทำไม ถึงบอกว่าไม่แสบไม่บาดคอ
ความเผ็ดเด้ความเผ็ดนี่แตกต่างกันบ่กับข่าแดงบ้าน
อันนี้เผ็ดกว่า
โอ้อันนี้เผ็ดกว่า
อันนี้ไม่แสบคอนะ
อืม
กินลงไปคือ มัน
มีรสหวานบ่
รสคือรสรสเขาเรียกว่ารส อ่า เหมือน เหมือนกินอะไรที่เป็นแบบ มันไม่มีรสหวานหรอก
อืม
คือมันเป็นแบบรสอ่าเขาเรียกว่า สม่ำเสมอแบบว่า
อืม
เหมือนเราต้มแล้วอ่ะ
เออเออ
ต้มแล้วก็มาจิ้มเหมือนกัน
เออ
ไม่แตกต่างแต่ว่าตัวนี้จะจะบาดคอกว่า
อืม
อ่า
อันนี้มีความเผ็ดหลายกว่า
มีความเผ็ดหลายกว่า
ครับครับครับ
แต่นี่ไม่มีความเผ็ดนะครับ
อันนี้เกษตรสุดใจกับบ่ทันได้ลองมันจะเสียดิ
ครับผมลองปะ
อันนี้เกษตรสุดใจบ่ทันได้ลองว่าว่าบ่ได้บ่ลองนะ
ลองปะ <laughs> ลอง คืออยากให้ลองให้พี่น้องอยากให้พี่น้องรู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนแบบกินกินแบบดิบๆนะครับว่าแต่ว่าข้าเหลืองจะแตะบ่ได้เด้
เออ เออ งั้นรสชาติมันเป็นจังไดเออ เผ็ดคักเลยดิ
<laughs> ครับผมอันนี้คือเขามา
เออ
ศึกษาว่าเกษตรแดงใหญ่กับเกษตรบ้านของเขานี่มันเป็นแตกต่างกันยังไง
เออ เออ อันนี้ก็คือเขามาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้เบิ่ง
แชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้เบิ้งนะครับผมว่ามันมันดีมันดีมันเสียยังไง
ให้คนได้เบิ่งกัน แม่น
มันก็ดีทั้งสองพันเลยแหละครับ
เออ
แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าเขามักหรือบ่มักนะครับผม นี่ครับ
อืม
แต่ว่าตัวนี้ก็ดีนะครับเขาสามารถเอ่อเอานอนี่เพิ่นไป ไปไปขายนะไอ้เนาะไอ้สับให้เบิ้งว่าที่ขายเขาขายเขาจังไดครับ
นั่น
ที่ขายเป็น
ขายขายเขาต้องต้องเอา
เป็นเป็นนอเป็นนอเป็น
ต้องต้องนออ่อนมัน
เป็นนอออนครับ
ครับผม
อืม
ก็คือยังนออ่อนนี่ที่เฮาซับไปขายเออ
นี่ครับที่เอาไปขายเป็นนอออนนะครับอันนี้
เป็นนออ่อน
อันนี้คือเกษตรบ้านเนาะเฮาเนาะก็ขาย
แมนเออข่าแดงบ้าน
ก็ข่าแดงบ้านเฮานี่ก็เป็นจังซี่นะครับ
ครับ
แต่ว่า แต่ว่าความรสชาตินี่ ที่ผมชิมมันคือสู่แดงใหญ่บ่ได้
อืม
ตัวนี้จะแสบบาดคอกว่า
อืม
นะครับ ทุกข่ามีดี ทั้งหมด
ดีดีหมดทุยัน
มีดีหมดทุก สายพันธุ์นะครับก็คืออยู่ที่ว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบ
ทุกขา ทุกขา เออ
คนจะชอบ แบบไหนก็เลือกเอาเนาะ
อืม
เกษตรจุดใจครับ
ครับผม
อ่า ช่องทางการติดต่ออยากได้ พันไงพันน้อย
ช่องทางกะเบอร์โทรแหละครับผม
บอก
เบอร์โทรกะศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ หก ห้า หนึ่งนี่แหละครับผมช่องทางหนึ่งก็คือ
ครับผม
YouTube กะเกษตรสุดใจศรีลาดเล่าเพจกะเกษตรสุดใจศรีลาดเล่าครับผม
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณไอ้สุดใจหลายๆนะครับแล้วก็ช่างกล้อง
ครับ
ครับแล้วก็ช่างกล้อง ช่างกล้องมืออาชีพที่มาถ่ายทำใหม่
เออ อยากมาเยี่ยมชมสวนหรือจะมาเอาอยู่ที่สวนก็ได้ครับผม
ครับผมครับผมขอบคุณไอ้ครับผมครับขอบัคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คร บสวัสดีครับผม